สวัสดีครับพี่น้อง มามาวันนี้พามากินข้าวครับผม ข้าวเช้าด้วยกันครับผม ดาวสตูดิโอ วันนี้มี น้ำพริกครับผม น้ำพริกครับผม น้ำพริกปลา ทูปลาทูนะครับ ปลาทูแมงดา น้ำพริกปลาทูแมงดานะครับพี่น้อง หอมกรุบเลยพี่น้อง สุดยอด โอเคมากๆเลยครับ มามามาพี่น้องเชิญเชิญเชิญ ด้วยกันครับผม ก็มีแคบหมูอีก ครับผม ข้าวเหนียว ที่จริงก็มี หม้อหุงข้าวอยู่ครับกินข้าวสวยก็ แฟนผมเขากินกันครับผมผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะกินข้าวเหนียว ลูกอีสานครับผม คนลูกอีสานก็จะ ประมาณนี้ครับผม จะกินยากหน่อย ชอบ กินอะไรที่ อันนี้ก็คืออ้าว ของหวานครับผม ของหวานแน่เนี่ย เดี๋ยวไว้ก่อน เอ้ย ไอ ถั่วเขียวครับผม หวานถั่วเขียว น้ำกะทิครับผม ใส่เข้าไปมอบ อร่อยแน่ครับผม เอาไว้หลังอาหาร ตอนนี้ก็ เอาแบบนี้ก่อน ครับผม นี่ก็ผักผัดกะเพราครับผม ที่สำคัญพี่น้อง ฟ้า ต้มนะครับพี่น้องอันนี้ต้มนะ อันนี้ผักต้ม ทราบว่าผัก อะไรนะผมก็ ผักกลุ่มเมื่อเนาะผักกลุ่มเนี่ย คนอีสานคงรู้จักผักกลุ่ม คนไทยก็คงรู้อยู่ แต่ต่างประเทศไม่รู้เรียกผักอะไรนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ผมพากินเอง ครับผมผักต้ม ผัดกะเพรา แคบหมูครับผม นี่ก็ ลองดู โอ้ผมต้มพริกไว้ด้วยเลย มีพริกไว้ พริกเม็ดนะครับผม อย่างนี้นะครับผมต้มใส่กันกับผัก เอามาไว้ เผื่อเรา ไม่ใหญ่ พอใจในความ เผ็ดของน้ำพริกเขา อืม ยอดพี่น้อง หมดไปฝักหนึ่งพอดีเลย ต้ม มันจะไม่ขมครับพี่น้อง น้ำพริกครับผม อืม อืมผัก มันคู่กันครับผม ของมันคู่กัน อันนี้ ของตลาดเผามา แถมมากับผัก ดินฟ้าอาจจะเป็นนี้เผา ขม เผาแล้วครับ จะขม แต่ถ้าจะไม่ จะไม่ให้ขมไม่ต้องต้ม โดนพริกพี่น้อง เผ็ด สะอึก นะสะอึกเลย ผักเขียว มาพี่น้อง ข้าว อืม เผ็ดพี่น้อง เอาเผ็ดสะอึกเลยได้ผมอ่ะ ไม่ใช่ข้าวติดคอนะเผ็ด อืมอร่อยพี่น้อง เอานั่งกินด้วยกัน ผัดกะเพรา น้ำพริก น้ำพริกปลาทู ครับ สุดยอดครับพี่น้องมามามา รวมวง ด้วยกัน อร่อยครับผม มา ร่วมรับประทานกับดาวสตูดิโอครับผม ถ้ามันเผ็ดนักนัก นี่ก็แสดงว่ามันมันจืด มันจืดมากมันก็เผ็ดนะพี่น้อง โอ้ผมอุตส่าห์ต้มพริกมาผมกลัว มันไม่ไอ ไม่เผ็ด เจอน้ำพริกนี้เข้าไปเดี๋ยวเจอ ลูกลิ้นฟ้าเข้าไป ลูกพอดีพอดีกินเลยพี่น้องครับ ต้มครับผม อืม หวาน ครับ นายพึ่งนะครับผม อร่อยครับผม มามาพี่น้องกินด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับที่แวะมา ชม ให้น้องดาว ขอบคุณมากครับมามากินด้วยกันเด้อ